อ่ะมุกเห็นก่อนหน้านี้โพสต์เหงาขั้นไหนคะถ้าจัดเลเวลของเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ เหงา <laughs> ก็เหงาประมาณหนึ่งมาตลอดเลยอะค่ะ
อ่า
ก็ไปจริง ๆ คือไอตอนที่โพสต์ลงทวิตเตอร์มุกโพสต์ว่าคิดว่าตัวเองอะอยู่คนเดียวเก่ง แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เก่งอย่างที่คิด
อ่าอ่า
เพราะว่า มุกก็แบบมั่นไงว่าฉันอยู่คนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็นัดไปเที่ยวกันกับเพื่อนที่เกาหลีทีนี้เพื่อนเขาขอ KETA พร้อมกันส่วนเราอะมีอยู่แล้ว แล้วเขาว่าเหมือนมาไม่ผ่าน
อ่า
แต่ตัวเราอะ เรางกค่ะ <laughs> ก็คือเราเห็นว่าเราจองตั๋วไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไป
ต้องเข้าซะหน่อย
เราก็จะไปเราก็บินไปเลยคนเดียวแบบเชิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ่ายเงินแล้วอ่ะ
แต่ว่าแบบพอไปอยู่เราก็แบบ มันน้อยมากเลยอะค่ะแม่แบบว่า feel แบบหนู
อารมณ์ตอนนั้นมันคือยังไงบ้างพอไปถึงผ่านตมแล้วต้องใช้ชีวิต
เออ ไปคนเดียว
ที่เมียงดงหรือว่าที่
ไม่ใช่แบบว่าแบบเวลากินหนูเป็นคนที่เวลากินข้าวชอบกินกับเพื่อนแล้วก็แบบ หุยมันอร่อย กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมามอย
ใช่ แต่อันนี้คือแบบว่าเหมือนเจออะไรเราไม่รู้จะพูดกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบคือร้านเขาก็ตอกย้ำเราคือแบบ
ปิ้งย่างอะนะ
ร้านปิ้งย่าง
ต้องสองคนขึ้นไป
คือมันต้องกินสองคนขึ้นไปหรือไม่ก็ต้องสั่งเซตสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเรากินหมดอยู่แล้วแหละแต่ทำไมต้องมาย้ำว่าอันนี้คือสองคนอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่าอ่าอ่า
เออคือเพราะว่าที่เรากินอยู่คือสองคนเหรอ
อ่าอ่าตรงไหนที่มันสะกิดใจที่รู้สึกว่าฉันไม่สามารถอยู่คนเดียวได้แล้วหรือเหงา
ค่ะ ก็คือแบบพอมันเริ่มเข้าวันที่สองวันที่สามอะค่ะมุกก็เหมือนแบบว่า ไม่สนุกแล้วอะค่ะมุกก็รู้ตัวว่าถ้าคราวหน้าแล้วทิ้งตั๋วกันดีกว่าค่ะเพราะว่าแบบอยู่บ้านกับพี่ชายน่าจะสนุกกว่าแล้วอะค่ะเพราะว่ามาคนเดียว ด้วยความที่ตัวมุกก็เหมือนแบบมีความกระเปิบกระป๊าบมีอาการนั้นนะคะก็คือเวลาแบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเราลองเราพยายามจะแบบใช้ชีวิตให้มีความสุขอะค่ะก็แบบโอลิฟยังแล้วก็ลองเครื่องสำอางเนาะแล้วก็แบบเสร็จปุ๊บก็หยิบอันข้างหลังมาจ่ายตังค์ อย่างเงี้ยแต่ก็หยิบผิดอันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ คือแบบชีวิตมันไม่ค่อยราบรื่นด้วยอะค่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเรา
อ่า เออ
เราจะอยู่คนเดียวยาก
แบบ เราเออแล้วก็ขอสัมภาษณ์ใหม่ถ้าเกิดเราได้สัมภาษณ์อะค่ะก็จะมาสัมภาษณ์ว่าเอออยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ค่ะพี่คือ
ก็คือ YouTube ที่เคยลงไปแล้วว่าอยู่คนเดียวได้ก็คือ
ใช่ที่เคยสามกับพวกพี่ว่า
ก็คือขอเปลี่ยน ขอลบ
หนู
ช่วยเอาออกนิดนึง
ทิ้งหมดเลย
ใช่เนอะ
ลบทิ้งหมดเลย
อ่ะ
<laughs> ก็เอาเริ่มใหม่นะคะพี่หนูขอโทษจริงๆที่หนูพูดผิด
คือเอาอันนี้เป็นหลักเลยอันนี้เป็นหลักเลยว่า
เอาไปอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้
เปลี่ยนใหม่
เออ
ค่ะเออ
จริงจริง
พิสูจน์มาแล้ว
หลังจากนี้ก็คือเปิดแล้ว
ว่าอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้
เปิดเลย
เปิดรับ
เปิดเลยอะค่ะก็
เปิดรับเลยไหม
อ๋อก็รับเสมอค่ะ
จริงๆมุกถามตัวเองยังไงบ้างเพราะตอนนั้นเรามั่นใจว่าเราอยู่คนเดียวได้ทำคนเดียวได้ทำทุกอย่างโดยที่ไม่ต้อง
ใช่
มีแฟนหรือต้อง
เรามั่น คือมันเป็นความมันมั่นไปเลยเฉยๆนะคะว่ามันมั่นไปทางผิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ่าอ่าอ่า อ่า ที่เกาหลีกี่วันอยู่กี่วัน
ค่ะ 4 วันค่ะ
ก็อยู่ให้ครบเหมือนกันเพื่อจะได้ตั๋วกลับตามตั๋ว
<laughs> งกค่ะ ก็คือไม่จองกลับเลยค่ะเพราะว่าเรา
อ้าวเหรอ
นี่เป็นการไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
แล้วพออย่างนั้นมันเริ่มอารมณ์นี้มันเริ่มตั้งแต่วันไหน
คือจริงๆอะมันก็วิววิวตั้งแต่แบบว่าขึ้นเครื่องแล้วล่ะค่ะแต่ว่าพอวันที่สามเนี่ยที่แบบว่าเพื่อนเนี่ย KETA มาไม่ทันแน่นอนคือเพื่อนสัญญาจะตามมากันค่ะ
อืมอืม
แต่ก็ไม่มีใครทันเลยอะค่ะก็คือเราก็เลยอยู่คนเดียวแล้วก็แบบ
อืมอืม
เอ้ยรู้งี้เราไม่น่ามาเลยอะไรเงี้ยมาคนเดียว
แล้ว plan ที่วางไว้ตอนนั้นคือ ก็ทำตาม plan ไหมหรือว่า
ไม่ทำเลยค่ะก็คือออกไปกินข้าวแค่มื้อเดียวต่อวันแล้วก็แบบออกพาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ทำเลย กิน
ไม่งั้น
ใช่ค่ะ
ข้าวแล้วก็อยู่ห้อง
ไม่
อยู่
เก็บ
งั้นพี่ถามเลย
ห้อง
ตัว
มันดิ่งแค่ไหนกับการที่อยู่คนเดียวแล้วถามตัวเองว่าฉัน
ก็แบบมันดิ่งแบบ
อยู่คนเดียวไม่ได้ฉันแบบ
คือหนูแบบว่าหนูรู้สึกเศร้ามากเพราะว่า แบบตอนก่อนนอนนะหนูต้องดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็แบบฟังอีทมารุอ้วยอีกอันนึงเอาไว้แบบข้างๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบเหมือนเป็นเพื่อนใน
กล่อมเรา
เหมือนกล่อมเราเหมือนแบบเพราะว่าเรารู้สึกโดดเดี่ยวมาทั้งวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนอนต้องวุ่นวายหน่อย
แล้วมีโทรไปแบบงอแงกับใครอะไรอย่างงี้ไหมคะ
โทรงองแงกับพี่เมฆค่ะพี่ชายก็คือแบบว่าเขาก็เป็นห่วงเรามากเขาก็ค่อนข้างรู้อาการเราอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าจริงๆอะที่ผ่านมามุกไม่เคยอยู่คนเดียวเลยที่มุกบอกว่ามุกอยู่คนเดียวได้อะคือมุกอยู่กับพี่อยู่กับครอบครัวมาโดยตลอดแบบว่าอยู่24 ชั่วโมงอะค่ะเออ
ก็คือไม่จำเป็นจะต้องมีแฟนแต่ว่าจะเป็นต้องมีคนที่อยู่ข้างๆ
ใช่ต้องมีเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะเออเพราะมันมีอาการแบบกระเปิบกระปาบอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วถอดบทเรียนจากการที่เราแบบอยู่คนเดียวมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยจะยังไงเราถอดบทเรียนได้ไหมครับ
อะไรนะคะ บทเรียนอะไรนะคะ
ไม่พี่ถามก่อนสิ่งที่มุกโพสต์น่ะมันคือพออ่านแล้วมันตลกแต่สิ่งที่มุกเล่าอ่ะมันคือดู
ค่ะ
เรื่องจริง
แบบดรา
มัน
ความรู้สึก
ม่า
ใช่มันอ่านแล้วตลกแต่ว่าหนูเป็นคนแบบเหมือนมันพิมพ์อะไรแล้วมันเป็นตลกอะค่ะ
แต่อันนี้มันดูแบบเรา
แต่จริงๆแล้วมันจริงๆหนูเครียดมากค่ะ
แต่เราเล่ามาตลกใช่ไหม แต่เราเล่ามามันคือเรื่องซีเรียสเลยนะ
ที่จริงเวลาเป็นเรื่องดราม่าในชีวิตเลยนะเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเล่าไปแล้วตลก
ไม่พี่ถามเลยมุกกลัวไหมว่ามันจะถึงขั้นที่จะเป็นถึงซึมเศร้าอ่ะ
ค่ะ ซึมเศร้าคงไม่หรอกเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเหตุแค่เหตุการณ์หนึ่งที่เราเจอแต่ทำให้เรารู้ว่าเราอ่ะ ขอไม่ชอบอยู่คนเดียวอะค่ะแบบมันมีเพื่อนๆอะไรดีกว่าแต่ว่าพอมุกโพสต์ไปอ่ะก็เห็นหลายคนที่เป็นเพื่อนกับมุกนะเหมือนแบบเข้าใจมุกว่าแบบเฮ้ยอยู่คนเดียวได้ไม่ได้แปลว่าจะชอบเที่ยวคนเดียวนะ
อุ้ย
ใช่ไหมเขาว่าเข้าข้างเราเห็นปะ
อันนี้ได้คำพูด
ใช่เพราะว่าแบบไม่ได้แปลว่าฉันชอบเที่ยวคนเดียวนะถึงแม้ฉันจะชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมุกรู้สึกไงหลายคนโยงไปว่าต้องมีแฟนต้องมีแฟนหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็น
มีแฟนเหรอ
เปิดมุมนี้ด้วยไหมคะ
คือมันจำเป็นค่ะ
สรุปตอนนี้คือต้องมีแฟน
อ๋อเหรอคะ
โอ๊ยคำถามดูพีคมากกูงง
ต้องมีแฟนตอนนี้จะเป็น
ช็อต feel แม่
กูแต่เป็นห่วงอ่ะต้องไปมีแฟน
อ๋อเออ คือ
เนี่ย
คือถ้ามี
ก็คือ สรุปคือต้องมีใช่ไหม
คือ ลบทิ้งหมดเลยแล้วไม่
ค่ะคือถ้ามีก็ดีค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา ก็นี่ไงถึงได้บอกให้ถอดบทเรียนว่านี่คือเคาะแล้วว่าจะไม่ต้องมีแฟนใช่ไหม
ใช่แล้วคือหลายๆคนชอบบอกว่าอุ้ยแบบเขาเห็นว่าเราแบบสวยเลยไม่กล้ามาจีบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่มุกก็คิดใหม่ว่าคือไม่สวยต่างหากเขาถึงไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
แต่มุกก็โสดมานาน
แต่เราสวยไงลูก
หลายปีแล้วนะ
ก็โสดนานเนาะกระแทกแรงอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็คือแบบรู้สึกแบบตอนนี้เหมือนเดจาวูมากว่าแบบเนี่ยพอเรา
หนูยืนงงเลยนะ
part หนึ่งก็แล้ว part สองก็แล้ว part หนึ่งอีกรอบ part สองก็ยังไม่มีใคร
จริงเหรอ มันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
จริงๆมันไม่มีใครแบบ
เพราะว่าอะไรเพราะ
มาเลยเหรอ
เข้ามาแล้ว
ว่าอะไร
ใช่
ไม่โดนหรือว่ายังไงหรือว่า
ค่ะเออมันไม่มีเข้ามาน้อยด้วยค่ะแล้วก็
ชอบมากมุกยุคใหม่
เข้ามาน้อยด้วยแล้วก็เหมือนแบบว่าไม่เหมือนไม่คลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เชื่อว่าแบบ ว่าจะต้องมีเนื้อคู่ของเราที่อยู่ในบนโลกใบนี้ค่ะ
แล้วแกงน้อยๆที่เข้ามามันไม่ผ่านเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่น้อยที่เข้ามามันแบบว่ามันไม่จังหวะอะไรไม่ได้อะค่ะใช่ค่ะ
จริงๆเรามีเตรียมพร้อมไปว่าต้องไปขอต้องไปยื่น
มูเหรอคะ เออ คือหนูว่าแบบหนูตั้งใจปีเนี้ยหนูตั้งใจว่าจะไปมูเรื่องแบบความรักอะไรอย่างงี้บ้างนะคะเพราะว่ามันเหงาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบพอเรา ไปถึงปุ๊บแบบขอเงิน คือจะขอเงินก่อนเนี่ย
คือความคิดมันมาก่อน
ปณิธานเปลี่ยนทันที
มันคือพอเขาบอกให้ขออย่างเดียวอะค่ะหนูก็แบบต้องเงินก่อนละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ณวันนี้เงินกับผู้ชายไหนสำคัญกว่ากันถ้าถามแบบชาวบ้านอ่ะ
เงิน <laughs> เงินนะคะ
เออ
เงินค่ะ
แต่ถ้าเล็งเป้าหมายว่าต้องไปขอเรื่องความรักจะต้องไปที่ไหนเล็งไว้ยัง
แต่ไม่เรื่องความรักเหรอคะ ก็ยังคิดอยู่ว่ามีที่ไหนอะ
เรามีเลฟเลฟมีเลฟไหมคะว่าแบบเดี๋ยวเวลาเขาไปขอแล้วเขามีเลฟว่า
อ่ะอย่างพระแม่รัศมีที่เขาจะต้องไปยื่น
เออแม่สมีหรือว่าเจ้าแม่ไหน
อ๋อความละเอียดใช่ไหมคะ
เลฟว่าไปแบบไหน
เออต้องไปผูกด้ายแดงฮ่องกง
อยากได้คนที่แบบว่ารับเราได้
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เรารับยากนิดนึงแบบว่าแปลกเราก็เป็นคนแปลกๆอะค่ะอืม
อ่าอ่าจริงๆมุกพอข่าวนี้ออกไปหลายคนต้องสงสัยเราสวยด้วยแต่ทำไมเราถึงโสด เราอยากจะตอบคอมเมนต์พวกนี้ยังไงบ้างเพราะมันต้องมีคนมาคอมเมนต์
อ๋อ มันแบบว่าแหมบางทีมันแบบมันคนเรามันเจอกันแล้วมันแค่จะชอบกันมันก็ยากแล้วอะค่ะมันแบบไหนจะมีข้ออย่างอื่นต่างๆอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าเราเห็นบางคนแบบเอ้ยความรักแบบเขาเจอกันง่ายเขาแบบราบรื่นเวอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราอะ
อ่า
แปลกๆแบบแปลก
มุกเป็นคนแปลกเหรอคะก็เป็นแบบเนี้ย
แสดงว่ายืนยันว่าเราไม่กลัวความรักเราไม่กลัวที่จะมีแฟน
เราไม่มุกไม่กลัวไม่กลัวความรักค่ะเรารู้สึกว่าแบบชีวิตนี้มุกก็ต้องมีความรักด้วยแหละแบบคือมุกเป็นคนแบบอยากมีลูกอยากมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็รออยู่นะคะแล้วก็จะ30แล้วก็อย่าให้รอนานนะ
พี่เมฆเองเขาก็อยากมีเหมือนกันคิดว่าใครจะมีก่อน
<laughs> คือพี่เมฆเนี่ยเขาเหมือนหมดหวังไปแล้วอะค่ะเขาเหมือนส่งต่อมาแล้วว่าแบบเออเนี่ยมุกละกันที่แบบว่าสืบทอดถาวรวงศ์อะไรเงี้ย
หมดหวังไปแล้ว อ๋อ
เออ
ก็คือฝากความหวังไว้ที่เราแล้วตอนนี้
อ่ะ
เพราะพี่เมฆเขาก็จอยๆแล้วอะค่ะเพราะว่าตอนแรกเขาก็เหมือนแบบเขาก็อยากมีแฟนอยากมีลูกอะไรเงี้ยแต่เขาก็เหมือนแบบ เขาหมดหวังไปแล้วอะเขาเหมือนเขาบอกว่าเขาอาจจะหาคนที่เข้าเหมาะเข้าใจเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถอดใจแล้วพี่เมฆถอดใจแล้ว
อ้าวแล้วเราอ่ะเราต้องสืบทอดตระกูลเอง
เราตอนนี้เรามี
มันก็หาคนเข้าใจหนูก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ลูกๆเราใน GMMTV เขาไม่หาเหรอที่เขาเรียกเราแม่เรียกเรามาเออเขาไม่มาหาให้เราเหรอ
ลูก เขาเป็นเพื่อนเขาก็คือรุ่นเขาค่ะ <laughs> ก็คือเป็นรุ่นเขา
กังวลไหมถ้าเพื่
ใช่ค่ะ
อนเขามาขอจีบเราเออถ้าเด็ก
แบบเด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เด็กคือเด็กเด็กกว่าได้แต่คงไม่ใช่เพื่อนลูกอะค่ะเออใช่ เป็นเพื่อนลูกทำใจไม่ค่อยได้
อ้าวแต่เราก็ดูแลเขาเขาอาจจะบอกแม่คนนี้เขามาติดเออเขามาดิวผ่านลูกเราไง
อ๋อ ไม่ไหว <laughs> ใช่แต่ก็น้องๆไม่ได้แนะนำใครให้ค่ะน้องๆก็แบบว่าอยู่ไปอย่างนี้ก็ได้
เอ อ เอา ให้นี่อวยพร
แล้วอยู่ได้ไหมไม่ได้
ก็อยู่กับพวกมันก็ได้ค่ะ <laughs>
โอเคขอบคุณ